ฟอง นี่แกทำอะไรอะ่ะ แกรู้ไหมเสียงดังออกไปถึงข้างหน้าห้องเลย
เฮ้ยฉันก็แค่ออกกำลังกาย โอ้ย
เอา อะไรของแกวะเนี่ย
พิมพ์ เมื่อกี้แกได้ยินเสียงอะไรไหม
หึ
เอ้าสรุปไม่ได้ยิน แล้วแกทำหน้าแบบนั้นทำไม
ยอบ ได้ยินดิเสียงเตียงโยกดังขนาดนั้นนะ จังหวะนี้ได้เลยเนาะ
เฮ้ย ฉันให้แกมาช่วยฉันสืบว่าน้องเปิ้ลของฉันเนี่ยเป็นแฟนกับยายฟองนั่นจริงๆไหม ไม่ใช่มาซ้ำเติมฉันแบบนี้
เออรู้แล้วก็นี่ไงช่วยแกสืบอยู่เนี่ยแกยังเครียดได้ปะของแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยดิรับรองเดี๋ยวฉันช่วยแกสืบเอง
เออเออเออแกรีบใช้เซนส์สาวไว้ในตัวแกมาสืบความจริงเลยนะว่าสองคนนั้นเป็นหรือว่าไม่เป็นกันแน่
อืม อืมแต่ว่า ถ้าเขาเป็นอ่ะ น้องเปิ้ลก็ต้องเป็นของฉันนะดิ
นี่พิมพ์ ใครมาวะ
สาวมาหาปะวะ
แกจะบ้าเหรอ สาวคนเดียวที่ฉันต้องการให้มาเคาะประตูฉันอะคือน้องแอปเปิลคนเดียวเท่านั้น
จ้า ใครมาวะ โอ้ น้องแอปเปิลมาหาว่ะ
น้องเปิ้ลมีอะไรให้พี่ช่วยไหมครับ
อ่าพอดีว่าสายชาร์จแบตของหนูหายอะค่ะ หนูว่าจะมาขอยืมของพวกพี่ๆอะค่ะ ได้ไหมคะ
ได้สิเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ
เอ้ย สายชาร์จของแกไม่ดีอยู่ไม่ใช่หรอเดี๋ยวดึงออกไปก็ใช้ไม่ได้พอดี อ่ะ น้องแอปเปิลจ๊ะพี่ว่าน้องเอาโทรศัพท์เนี่ย ชาร์จไปที่ห้องพี่ก็ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดแบตเต็มพี่เอาไปคืนให้ที่ห้อง
เอ่อ
อ๋อถ้าเกิดน้องไม่ไว้ใจก็นั่งเฝ้าก็ได้นะนั่งเฝ้าที่ห้องพี่ก็ได้ไม่ต้องเกรงใจ
งั้นหนูขอเข้าไปนั่งรอข้างในนะคะ
เปิ้ลหายไปไหนอ่ะ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทาง
ปกติก็ไม่เคยหายนี่นะ เพื่อนก็มีแค่เราคนเดียว อ๋อใช่แน่ๆเลย
นี่น้องเคาะประตูเสียงดังแบบเนี้ยรู้จักเกรงใจคนอื่นบ้างไง
เพื่อนหนูอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เอ้า น้องฟองนี่เองก็คิดว่าใคร ไงนอนหลับอยู่
นี่พี่ทำอะไรเปิ้ลอ่ะอ๋อพี่คงโกรธใช่ไหมที่เมื่อวานพี่ได้ยินว่าเราทำอะไรกันอ่ะ พี่เลยมองเพื่อนหนูแบบเนี้ย
อะไรของน้องเนี่ย เปิ้ลตื่นมาคุยกับเพื่อนหนูให้รู้เรื่องเลยนะเปิ้ล เปิ้ล
หนูอยู่นี่ค่ะ
เปิ้ล ทำไมแกต้องมานอนกับไอ้รุ่นพี่คนนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมเหรอ ทำไมฉันจะมานอนที่นี่ไม่ได้
แกจะบ้าเหรอห้องแกก็มีทำไมไม่กลับไปนอน
จริงๆแล้วอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ ฉันจะกลับไปนอนที่ห้องละ แต่แกล็อกห้อง ฉันกับพี่ๆเคาะเรียกยังไง แกก็ไม่ได้ยิน ฉันก็เลยต้องมานอนที่นี่ไง
จริงเหรอ
อืม จริง แล้วแกล่ะ รักฉันแบบเพื่อนจริงใช่ไหม
เปิ้ลทำไม แกถามฉันแบบนี้อ่ะ
แกรู้ไหม ว่าแกกำลังทำให้ฉันกลัว ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะ แกชอบทำตัวแปลกๆ แล้วสาเหตุที่ฉันไม่มีเพื่อนอ่ะ ก็เป็นเพราะแก ฉันก็เลยอยากรู้ไง ว่าแกคิดยังไงกับฉันกันแน่
เอ่อคือฉัน
ใช่เลย จากเรดาร์ของฉันเนี่ยนะมันบอกว่าน้องฟองเนี่ยรักน้องแอปเปิลของแกนี่นะมากกว่าเพื่อนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเปิ้ล แกฟังฉันก่อนนะ ฉันไม่ได้คิดอะไรกับแกแบบนั้นเลย ฉันก็แค่เป็นห่วงแกมากเกินไปอ่ะ
ฟอง แกพอเหอะ ยิ่งแกพูดมันก็ยิ่งฟังไม่ขึ้น ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ไม่ว่าแกจะเป็นอะไร แกจะชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย ฉันก็ไม่เคยรังเกียจแกเลย ยังไงฉันก็เป็นเพื่อนแก แต่แกไม่ควรมาก้าวก่ายชีวิตฉันแบบนี้ ต่อไปเนี้ย ถ้าแกยังอยากเป็นเพื่อนกับฉันอยู่อ่ะ แก เลิกมาวุ่นวายกับชีวิตฉันได้ไหม ไม่อย่างนั้นอ่ะ ฉันจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ฉันพูดขนาดเนี้ย หวังว่าแกคงเข้าใจนะ
เปิ้ล
นี่ น้อง เรื่องความรักเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้หรอกนะแล้วถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยไปบังคับให้คนอื่นเข้ามารักก็เท่ากับว่าน้องอ่ะไม่ได้รักเขาจริงๆนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าให้เวลาเปิ้ลเขาหน่อยนะ ตอนนี้เปิ้ลเขาคงทั้งกลัวสับสนงงทำตัวไม่ถูก เดี๋ยวเวลามันก็จะช่วยให้อะไรทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิมเองแหละ
ค่ะพี่
โอ้ยเซ็ง สรุปน้องเปิ้ลไม่ได้เป็น แต่น้องเปิ้ลก็ไม่ได้รักฉันอะ